ผม คือผมมันไม่ใช่นักมืออาชีพนะก็ไม่ได้ทำอะไรเตรียมมาไปเอกสารผมก็เตรียมมอบให้กับพนักงานเพราะนั้นอาจจะดูไม่ค่อยชัดเจนหรืออะไรแต่ผมก็ให้พอเห็นพอทราบว่าคืออะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นภาพงานปาร์ตี้นะครับเป็นภาพงานปาร์ตี้ของพวกเขาแก๊งซุปเปอร์คาร์และแน่นอนเรื่องยาเสพติดนี่ไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะ ครับ มีพอสมควรเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ให้ดูครับเรื่อยๆ ขอใช้เวลานิดนึงนะครับสักสักอีกสิบสิบห้านาทีผม ครับอย่างเงี้ยอันนี้เป็นรูปซุปเปอร์คาร์ในงานนะอย่างเงี้ยเป็นแก๊งซุปเปอร์คาร์ของพวกเขาอะนะมีคือหลักฐานเรื่อง รถยนต์ผู้ครอบครองชื่อผู้ครอบครองหรือกระทั่งครอบครองโดยนอมินีผม มีให้ ผมมีให้กับทางในสำนวนคดีทั้งสิ้นครับ ครับ หรือในคนนี้ก็ถ่ายรูปกับอันนี้ก็เห็นแล้วเขาแน่ นะ นี่ก็ถ่ายรูปกับซุปเปอร์คาร์ในแก๊งของพวกเขา ครับ อันนี้ก็อันนี้ก็รู้อยู่แล้วครับ นี่ก็คือสถานที่ที่เขาได้เคยซื้อไว้แล้วก็คือสถานคาสิโนที่เขาซื้อนะแล้วเขาไป renovate เปลี่ยนชื่อใหม่ อ่ะนี่ก็คือสถานที่ที่เขาใช้ ที่เขาได้มาก่อนที่เขาถือครองเป็นกรรมสิทธิ์แล้วก็ใช้สถานที่นี้ที่บอกว่าเขาทำเว็บทำนี่ก็อยู่ในนี้แหละเซิร์ฟเวอร์อะไรทั้งหลายก็อยู่ในสถานที่นี้ก็เป็นสถานที่ของเขาแล้วลูกค้าไม่ต้องคนไทยหรอกเพราะว่าเขาก็ไม่ไม่ต้องการหรอกคนไทยกำลังเงินมันจะชักขนาดไหนลูกค้าเขาเนี่ยก็แน่นอนก็ไม่พ้นก็คือ กลุ่มผู้ผลิตผู้ค้ายาเสพติดทั้งนั้นก็อยู่ที่นี้ อันนี้ก็ไม่เป็นไรอันนี้เขานายคนนี้เขาก็เคยมาภาพนี้ก็มันทุกคนก็เห็นอยู่เมื่อเขามีข่าวเขาก็เคยมาตัวเขาเดินทางมาเมืองไทยเขาก็ชอบเหมือนกันสนุกสนานเขาภาพนี้ก็พอเห็นได้อยู่นะทุกคนก็พอพอจะได้ในสื่อนะครับ นี่ผมกลับมาพูดถึงทำไมเขาถึงสนใจ อันลัวเพราะตรงนั้นเนี่ยมันสถานที่มันที่เดียวมันมันไม่พอ มันไม่พอกับ เม็ดเงินจำนวนเงินมหาศาลแล้วช่องทางที่จะแปร รูปเงิน จากดำให้เป็นขาว ประกอบกับณสถานที่ตรงนี้ ชาร์ตเนี่ยใช่มีการทำโดยโดยหน่วยงานราชการผมก็เข้าไปดูตรวจสอบก็จะเห็นเครือข่ายของเขาแต่มันมีข้อพิรุธคือมีสองหมายจับ ที่อันลัวปุ๊บอันลัวเนี่ย ในคำให้การของ นักการเมืองสภาสูง ได้แสดงบัญชีทรัพย์สินไว้บอกว่าได้ขายสถานที่นี้ให้กับบุคคลคนหนึ่ง ชื่อนายแข็งคนไทย นายแข็งพูดว่าไง โอ้โหถ้าผมมีเงินซื้อสถาน คาสิโนที่นี่แห่งนี้ แปดล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ผมไม่มานั่งเล่นพนันต่อรองหรอกครับ อยู่ในบ่อน ก็คือเป็นนอมินีมีการขายสถานที่นี้ไปแล้วแต่เป็นการขายหลอก เพราะนายแข็งจะเอาเงินที่ไหนมาอย่างที่เขาพูด แต่มีหลักฐานว่ามีการ ขาย มีการทำธุรการโอนเงินให้กับประเทศไทยที่ประเทศเพื่อนบ้านเราทางฝั่งตะวันออกมีหลักฐานมาดีแคร์แสดงว่าขายนั่นคือขายหลอก แต่พอกลุ่มของเอ็ดดี้ อันนี้ ของจริงก็เลยขายจริง ก็ถึงเป็นเหตุให้ สำหรับตัวนายเอ็ดดี้เองก็มองอืมมันตอนนี้เนื่องจากว่าเขาถือว่า อำนาจเงินอำนาจทางการเมืองและ connection เขา ถือว่าในระดับซึ่งไม่ต้องกังวลตัวเขาเอง มองกลับไปว่าเขาก็ควรจะฟอกตัวเขาด้วย ก็คือเขาก็จะต้องการฟอกขาวตัวเขาเขาถึงเอาชื่อเขาเนี่ยใส่เข้าไปใน ธุรกิจนี้เลย ซื้อขายจากนักการเมืองสภาสูงคนนี้เลย มันเลยแตกไง มันแตกออกมาเพราะมีชื่อปรากฏและที่แตกเนี่ยไม่ใช่ตัวเขาคนเดียวเขาก็เอา นางกัลยาวีหรือจอย ก็คือคนที่เป็นคนดูแลการเงินแล้วก็มีความสัมพันธ์ส่วนตัวเขาคนนี้ก็ เป็นภรรยาน้อยภรรยาหลวงเนี่ยเขาชื่อเล็กก็มีทรัพย์สินมีมากมายอยู่ในประเทศไทย ส่วนคนนี้ก็เป็นคนที่ช่วยทำงานดูแลธุรกิจให้เขาก็ใส่ชื่อทั้งสองคนเข้าไป นี่ที่บอกว่าพิรุธมันพิรุธยังไง แล้วเริ่มมาเกี่ยวข้องละกับ เจ้าหน้าที่ตำรวจ หมายจับของกัลยาวี หรือจอย เขาไม่ได้มีหมายเดียวอ่ะอันนี้อันนี้เป็นหมายแรกก่อน หมายแรกเนี่ย คือหมายจับ เอ็ดดี้ นายพันณรงค์ขุนพิทักษ์ออกโดยศาลอาญา ออกเมื่อวันที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในคดี ยาเสพติด และในคดีเดียวกันเนี่ย ก็เป็นคดีหมายจับเนี่ย ก็ยังมีอีกหมายหนึ่ง ก็คือหมายของกัลยาวี ประเด็นของกัลยาวีเนี่ยเป็นเรื่องที่ พิรุธอย่างมากเพราะกัลยาวีเนี่ยไม่ได้มีหมายเดียว เขาเคยถูกหมายจับ ของศาลอาญากรุงเทพใต้ ในคดีความผิดเกี่ยวกับ สมคบโฆษณาชักชวนเล่นพนันออนไลน์ เนื่องจากว่า มีการเข้าไปตรวจค้น พบ เงินสดจำนวนมาก บัญชีม้าก็ไปเกี่ยวข้องกับ กัลยาวีโดยตรง เราก็ไม่จำเป็นต้องไปปกปิดอะไรเขา นี่ก็คือ จอยหรือกัลยาวีก็คือคนนี้ก็คือคนนี้ ที่พูดกันเนี่ยคือคนนี้ ที่ผิดปกติยังไง ปรากฏว่าเมื่อมีหมายจับ จอยกัลยาวีก็ ไม่พ้นหน้าที่ สามีผู้รับผิดชอบ นายเอ็ดดี้กับจอยก็บินไปต่างประเทศ ทันที เมื่อบินไปต่างประเทศ การเจรจาก็เกิดขึ้น ว่า อืมขอ จบกับ จอยได้ไหม จบได้ไงเขาบอกได้ ทาง คนอยากจบก็ต้องถามว่าเย่เจย มันก็เลยมีเจกแปะหนึ่งร้อยล้าน หนึ่งร้อยล้านนี่ไงนี่เฉพาะที่ผมบอกนะยังไม่รวมในเคสอื่นๆที่เขาเคลียร์กันหนึ่งร้อยล้าน พอจบยังไง กัลยาวีบินกลับมาสุวรรณภูมิ ผู้รับผิดชอบก็รอที่สนามบิน จับกุมตัวตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้และยังไงคดีระดับนี้ขนาดนี้ อนุญาตประกันตัว วงเงินสองแสนบาท ปล่อยตัว ชั่วคราว ไม่พ้นแต่แล้วมันก็ไม่พ้น เพราะ หลังจากนั้น ก็เป็นหมาย คดีเดียวกันกับเอ็ดดี้ วันที่เก้ากันยายนหมายคดี ของศาลอาญา ที่แปลกแล้วที่น่าจะเป็นเหตุ ก็คือเป็นหมายเลขคดีเดียวกันกับนายตุลมินหลัด หมายเนี่ยหกหมาย มีการจับกุมสี่หมาย แต่ปรากฏว่าสองหมายคือหมายนายเอ็ดดี้ กับ นางกัลยาวี ไม่ปรากฏ สื่อมวลชนก็ไม่ทราบ มีการจับกุมนายตุลมินหลัดจริง และไม่มีการพูดถึงเลยในนางจอยที่เพิ่งจะถูกปล่อยตัวจากคดีพนันออนไลน์ไม่มีการพูดถึงหมายของนายเอ็ดดี้ หรือพันณรงค์ขุนพิทักษ์ มันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ ผมถึงบอกนี่คือข้อกังวล ข้อกังวลวันนี้ที่ผม ต้องมาพบ รักษาราชการแทนอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเนื่องจากว่าเป็นอดีต ตำรวจ ความเกรงใจ กับ ตำรวจซึ่งมีตำแหน่งสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จะทำให้คดีนี้ผิดเพี้ยนไปไหม หรือกระทั่ง ไอ้ ไอ้ปากเก่งปากบ้าคนนี้ ด้วย ก็ภาพนี้ผมก็นำ เคยเอาเปิดให้ในรายการรายการหนึ่ง เพราะมันพูดตลอดไง มันพูดว่าไม่รู้จักกันผมบอกให้ว่ามันรู้จักกันมาตั้งแต่ไหน ไอ้เนี่ยไอ้นี่ใครอ่ะ ไอ้คนนี้ใครอ่ะและไอ้นี่ใครนี่คือนายเอ็ดดี้ นี่คือนายเอ็ดดี้ไอ้นี่ใครไอ้นี่ไอ้เจียวไข่เจียวที่พูดกันคนนี้ก็คืออีกคนหนึ่งซึ่งผมก็มีความกังวลเพราะ เป็นนักการเมืองสภาสูง คนนี้เป็นใครไอ้นี่ตั้ม ไอ้นี่ สุบิน ไอ้นี่เฟิร์ส ไอ้นี่คือเจ้าของเว็บพนันซึ่งใช้ชื่อของประเทศเพื่อนบ้านเลยเป็นคนดูแลเว็บพนันแทนให้กับไซชนะ อย่างเงี้ยดูไหมมัน เครือข่ายอย่างนี้ อันนี้ก็คือ วิธีการ อีก ส่วนหนึ่งซึ่งเขาเคยทำมาแล้วก็เป็นข่าวก็คือการเข้าไป ทำเงิน เทาให้เป็นเงินขาวก็คือการไปซื้อสโมสรฟุตบอล อย่างที่เป็นข่าวสโมสรฟุตบอล จังหวัดทางภาคเหนือ สโมสรฟุตบอลจังหวัดทางภาคใต้ และ เห็นผลคดีไหม มีการจับกุมจริงคดีสั่งไม่ฟ้อง นะ ไอ้นายคนนี้ไอ้เจียวก็ร่วมกับไอ้คนนี้ กำลังจะเตรียมตัวเป็นประธานสโมสรฟุตบอล ทางภาคใต้อีกจังหวัดหนึ่งเตรียมการจะฟอกขาวกัน นี่สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นในประเทศนี้ไงในสังคมนี้และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่รู้เห็น เกี่ยวข้อง มีรับผลประโยชน์คือ นายตำรวจระดับสูงขององค์กรสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั้งสิ้น ไอ้คนเนี้ยเดี๋ยวบอกมันด้วยนะนะอย่าลืมบอกมันนะ กลับมาได้แล้วคิดถึง ภาพนี้ผมก็เผยแพร่ให้แล้วว่ามันเป็นเครือข่ายไหมเนี่ยมันก็ยังอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยแก๊งเครือข่ายที่ผมก็ออกรายการไปแล้วผมก็เอาให้รายการหนึ่งไปแล้วเนี่ยเนี่ยตัวมันก็อยู่ดังมุดอยู่กับเขาเนี่ยมันจะบอกไม่รู้จักเนี่ยดูสิเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็พูดได้ไหมคนเราเวลามันจะพูดมันก็พูดไปหรืออย่างภาพที่ผมก็บอกว่าอ่ะมันก็ไปเที่ยวว่าเขาเนี่ยมันก็ private jet เหมือนกันอะไรเงี้ยผมก็เอาให้ดูให้ดูไปแล้วในรายการอย่างเงี้ยนะก็ฝากพวกท่านไว้ด้วย เนี่ย ที่วันนี้ที่ผมมาครับทางก็ทราบมาว่า อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยมอบหมายให้ ผู้อำนวยการกองบริหารคดีพิเศษ มารับเอกสารเพิ่มเติม แต่นั่นไม่ใช่ประสงค์เดียวของผม ผมอยากจะ ทราบแนวทางการ บริหารคดี การสั่งการ ว่าในเมื่อวันนี้ ก็เปิดกันให้สังคมรู้ว่ามันใหญ่ไหมใหญ่ขนาดนี้อย่างเงี้ยเขาก็พูดมาว่าแค่เพียงปลายๆที่เขายึดอายัดทรัพย์ไว้เนี่ยมันก็พันกว่าล้านตรงนู้นเกือบพันล้านตรงนี้พันกว่าล้านอะไรอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่ผมก็ได้ส่งมอบให้ไปในครั้งตั้งแต่ครั้งนั้นแล้วในเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์ แต่ในเรื่องของบุคคลผู้กระทำผิดนับแต่นี้จะดำเนินการกันยังไงจะปล่อยมันออกมาเดิน ลอยหน้าลอยตาเต็มไปหมดในบ้านในเมืองอย่างเงี้ย จะจะเอาขนาดไหนกันถูกไหม สุดท้ายก็คำถามที่จะถามก็คือจะจับเขาไหมหรือไม่กล้าจับ ก็เท่านั้นเองครับ นะมีอะไรเชิญได้ครับ โอเคไหมคำนี้ก่อนผมจะได้นะเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะให้ให้ได้ใช้เวลากับทางข้างในครับ นะเขารอเจ้าที่นะโอเคนะเท่านี้ก่อนขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะแฟนเพจ Thainews ทุกท่านนะคะเมื่อสักครู่เนี่ยเราก็ได้ รับชมรับฟังพร้อมกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยทางด้านของ คุณสันธนะเนี่ยมาทำไมนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งจะเข้ามารับชมการไลฟ์สดจากทางเพจ Thainews นะคะเบื้องต้นวันนี้นะคะ นายสันธนะประยูรรัตน์นะคะก็เข้าพบรักษาราชการแทนอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เพื่อขอทราบนโยบายแล้วก็แนวทางสั่งการทางคดีแล้วก็วันนี้เนี่ยก็มีการหอบข้อมูลเอกสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับกลุ่มเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดและทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิด ของนายเอ็ดดี้กับพวกนะคะที่กองบริหารคดีพิเศษนะคะ ซึ่งคุณอัจฉริยะเนี่ยขออภัยค่ะคุณสันธนะเนี่ยก็ได้มีการให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนเยอะมากๆเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็ได้มีการเปรยบอกว่าตั้งแต่ที่ตนพูดตั้งแต่แรกเลยว่าเครือข่ายยาเสพติด ทั้งสองรายเนี่ยที่ก่อนหน้านี้ได้มีการเปิดเผยไปนะคะ เป็นที่ทราบดีว่ารายละเอียดที่นำมามอบให้ DSI เพิ่มเติมในวันนี้เนี่ย ก็เป็นพวกเอ่อเอกสารเป็นภาพนะคะบุคคลที่มีความเชื่อมโยงหรือว่าเกี่ยวข้องนะคะกับเครือข่ายค้ายาเสพติดของนายเอ็ดดี้แล้วก็มีการเปิดภาพตัวละครเพิ่มด้วยนะคะคุณผู้ชม ถ่ายคู่กับบุคคลสำคัญมีหลายเรื่องมากๆเลยนะคะ แล้วก็แต่ว่าสิ่งที่คุณสันธนะบอกว่าที่ตนเองกังวลเนี่ยเนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ย ตนเนี่ยก็ได้มีการนิ่งเพื่อที่จะเก็บข้อมูล นะคะแต่ว่าก็กลัวเพราะว่า กลัวไม่สามารถจะไปต่อสู้กับอำนาจรัฐอำนาจเงินหรือกระทั่งเจ้าหน้าที่แล้วก็สิ่งที่ตนเองกังวลก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะมีการเรียกรับผลประโยชน์นะคะเมื่อมีเหตุในแต่ละครั้งซึ่งตรงนี้นะคะคุณสันธนะก็บอกว่าก็ทราบดีนะคะ แล้วก็ เบื้องต้นเนี่ยที่มาในวันนี้เนี่ยหลักๆเลยก็คือ เหมือนอยากจะทราบแนวทางนะคะคุณผู้ชมเกี่ยวกับการบริหารคดีนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทางด้านของคุณสันธนะเนี่ยก็ได้มีการนำเอกสารกว่าห้าร้อยแผ่นนะคะได้มีการมอบ ให้กับเอ่อ DSI ในการตรวจสอบนะคะ เพราะว่าคุณสันธนะบอกว่านับจากวันที่ตนเองเนี่ยได้มีการเปิดเผยข้อมูลให้กับสังคมได้รับรู้ นับตั้งแต่วันนี้เนี่ย ทาง DSI เนี่ยจะมีการดำเนินการอย่างไรนะคะจะมีการจับหรือไม่กล้าจับนะคะอันนี้เป็นคำพูดของคุณสันธนะนะคะที่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ เขาบอกว่าที่เขานิ่งเงียบเนี่ยเพราะว่า เก็บข้อมูล อยู่นะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยก็ได้มีการนำมามอบ ให้กับ DSI ได้มีการตรวจสอบนะคะ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยประมาณวันที่สิบหกมกราคมเนี่ย คุณสันธนะก็ได้มีการเดินทางเข้ามามอบหลักฐาน เพื่อชี้เบาะแสนะคะ ครั้งแรกนะคะในรอบปีนี้นะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ ก็เป็นข้อมูลพยานหลักฐานแสดงความเชื่อมโยง เครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดแล้วก็ทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิด ระหว่างนายเอ็ดดี้นะคะซึ่งเป็นบุคคลหลบหนีหมายจับ กับประธาน หมายจับต่างๆนะคะซึ่งหลักฐานที่ คุณสันธนะเนี่ยนำมามอบให้ในวันนี้เนี่ย ทาง DSI เนี่ยจะมีการดำเนินการอย่างไรนะคะ ซึ่ง นอกจากนี้นะคุณอัจฉริยะก็บอกว่าพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยตนก็รวบรวมหลักฐานมานาน เจ็ดถึงแปด ปีนะคะแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งหลักฐานที่นำมาก็เป็น เครือข่ายทั้งหมดที่เกี่ยวข้องนะคะซึ่งเส้นทางการเงิน DSI ดำเนินการจับในช่วงปลายก็จะชี้ให้เห็นเส้นทางการเงินที่ผ่านมาแล้วก็วนเวียนอยู่ในหลายเครือข่ายมีมูลค่าหลายหมื่นล้านบาทนะคะคุณผู้ชม แล้วก็วันนี้ก็เหมือนคล้ายๆว่ามาทวงถามความคืบหน้านะคะหลังจากที่เมื่อวันที่สิบหกมกราคมเนี่ยคุณสันธนะก็ได้เดินทางมา ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ หลักๆเลยวันนี้ก็คือเหมือนนำภาพเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับ ตัวละครนะคะที่เพิ่มขึ้นมาในเครือข่ายของนายเอ็ดดี้เนี่ยนำมาเปิดให้กับสื่อมวลชนได้เห็นกันนะคะแต่ว่าอาจจะแบบไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เพราะว่าเป็นการปริ้นนะคะปริ้นมาจากคอมพิวเตอร์นะคะ ก็มีแบบพวกเครือข่ายเนี่ยได้มีการถ่ายคู่กับบุคคลสำคัญ นะคะแล้วก็มีการ เอ่อเปิดภาพเยอะมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เอกสารหลักฐานต่างๆซึ่งวันนี้เนี่ยเขาก็จะรวบรวมมาให้กับ DSI นั่นเองนะคะหลักๆก็คืออยากจะทราบแนวทางการบริหารคดี นะคะนับตั้งแต่วันนี้เนี่ยจะมีการดำเนินการอย่างไรแล้วก็จะมีหมายจับจะมีการทำการจับหรือไม่หรือว่าไม่กล้าจับเดี๋ยวเราต้องรอดูนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณสันธนะก็ได้เดินทางเข้าไปที่ ด้านในของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI นะคะเพื่อที่จะมอบเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมนะคะหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยก็มอบให้แบบห้าร้อยกว่าแผ่นเลยนะคะซึ่งก็คาดว่าทาง DSI เนี่ยก็จะต้องใช้ระยะเวลาในการตรวจสอบนะคะเพราะว่าเอกสารหลักฐานในแต่ละครั้งที่คุณสันธนะได้นำมามอบให้กับ DSI เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะก็ต้องให้ระยะเวลาทางด้านของ DSI เนี่ยได้มีการพิจารณาตรวจสอบก่อนที่จะมีการขยายผล ไปในลำดับต่อไปนะคะคุณผู้ชมซึ่งหากมีความคืบหน้าเดี๋ยวทางทีมข่าว Thainews ก็จะรีบรายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันรวมไปถึงประเด็นข่าวสารอื่นๆนะคะที่ทางทีมข่าว Thainews เนี่ยก็จะมีการไลฟ์สดบรรยากาศหรือว่าสถานการณ์สำคัญสำคัญต่างๆให้ได้ติดตามกันนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารต่างๆจากทางเพจ Thainews นะคะวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ